สวัสดีครับ วันนี้ชวนท่านผู้ชมมาทำปลานิลทอดผัดน้ำพริกเผานะครับปลานิลทอดกรอบๆผัดกับซอสน้ำพริกเผาหอมๆเผ็ดหวานเค็มลงตัว เมนูที่หอมตั้งแต่ทอดปลาจนถึงผัดซอสนะครับใครที่กำลังหิวอยู่ระวังนะครับข้าวสวยที่บ้านอาจจะไม่พอเอาละครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยมาดูวัตถุดิบกันก่อนครับ
ปลานิล
ขนาด500กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนี่คือพระเอกของเราปลานิลสดๆเนื้อแน่นๆแบบนี้แหละครับขอดเกล็ดควักไส้ล้างให้สะอาดแล้วแล่เป็นชิ้นพอดีคลุกกับเกลือเล็กน้อยครับรสชาติจะได้กลมกล่อมเคล็ดลับคือซับให้แห้งก่อนทอดนะครับไม่งั้นตอนทอดน้ำมันจะกระเด็นใส่เราเหมือนปลากำลังประชดชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันครับ
พริกเผา
2ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย
1ช้อนชา
ซอสปรุงรส
1ช้อนโต๊ะ
ซอสน้ำมันหอย
ก็1ช้อนโต๊ะครับ
พริกหยวก
2เม็ดครับ
พริกแดงจินดา
วันนี้ใช้5เม็ดหั่นชิ้นพอดีครับ
หอมหัวใหญ่
ใช้1หัวครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีครับ
ใบโหระพา
ใช้1ถ้วยครับ
แป้งทอดกรอบ
3ช้อนโต๊ะ
น้ำมันพืช
ตามความเหมาะสมครับเดี๋ยวเราไปลงมือทอดปลากันก่อนครับ ก็ติดเตาตั้งกระทะปริมาณน้ำมันก็ใช้ ก็ตามความเหมาะสมของเนื้อปลาครับก่อนทอดนะครับเราก็จะนำชิ้นเนื้อปลาที่เราคลุกเกลือไว้แล้วนะครับก็มาคลุกกับแป้งทอดกรอบจากนั้นก็นำลงมาทอดครับน้ำมันให้ร้อนพอดีนะครับใช้ไฟกลางไฟไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปถ้าน้ำมันไม่ร้อนพอปลาเราก็จะไม่กรอบแต่ถ้าร้อนเกินไปอาจจะกินปลาไหม้แทนนะครับทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านเสียงสู้ๆที่ได้ยินนี่บอกเลยครับคือเสียงข้าวสวยที่บ้านเริ่มตื่นเต้นแล้วครับตอนนี้ปลาก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วครับหลังจากที่ใช้เวลาทอดสักระยะหนึ่งตอนนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะ นำเนื้อปลาขึ้นมาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันครับ ต่อมาเราจะทำซอสน้ำพริกเผาน้ำมันแล้วก็จะเหลือจากที่ทอดปลาเมื่อสักครู่นะครับเล็กน้อยพอน้ำมันเดือดแล้วก็จะใส่ หอมหัวใหญ่กับพริกเผาลงไปผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม ตอนนี้หอมหัวใหญ่เริ่มหอมแล้วครับแล้ว น้ำพริกเผา ลงไปคลุกเคล้าครับ เราจะผัดให้พริกเผานี่ละลายเลยนะครับ ตอนนี้พริกเผายังเป็นก้อนอยู่พอละลายดีแล้วนะครับก็พวกเครื่องแล้วก็ใส่ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกทั้งพริกจินดาแล้วก็พริกหยวก เราจะชิมรสนะครับให้มี3รสก็มีเผ็ดหวานเค็ม ถึงเวลาของพระเอกกลับมาแล้วครับปลานิลทอดกรอบๆลงไปคลุกกับซอสเคล็ดลับคืออย่าคลุกนานเกินไปเดี๋ยวปลาจะนิ่มเกินนะครับ จากนั้นเติมใบโหระพาครับ ผัดแค่พอผักสลด โอ้โห แค่มองเห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับกลิ่นหอมแบบไทยๆครับ พอใบโหระพาสลดก็ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เมนูนี้ ปลานิลทอด ผัดซอสน้ำพริกเผาครับ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลานิลทอดผัดน้ำพริกเผากรอบนอกนุ่มใน ซอสรสเด็ดหอมสมุนไพรไทยนะครับ ข้าวสวยหมดหม้อแน่นอน ใครชอบก็อย่าลืมทำตามนะครับทำง่ายๆที่บ้านรสชาติไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆแบบนี้อีก วันนี้งบน้อยอร่อยพุงลาไปก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่เมนูหน้า รับรองว่าเด็ดกว่าที่คิดครับ สวัสดีครับ